โอ้ขยอยค่อยๆหนึ่ง พูดละพัน
กระเป๋าใช่ไหมล่ะ เอาไม่ได้ปัน เดี๋ยวเอาไม่ได้
อ่ะสี่ห้าหก
นั่นแหละ ไปดู
หกสูง15,000ไป อันนี้950
6 3 3ต่ำ
เสียงสามหมดเยอะ
เอ็งบ่า เดี๋ยวไป
15,000
15,000
อืม
ไอ้ยัง
ห้าสี่
หาสี่
54เต็ง3
เจ๊คือมั่นใจแต่ว่าค่อยขาย
15,000
20,000เนาะ
15,000วันของเจ้า
20,000ค่อยลงสี่ห้าหกเด้ โอ้15,000อันนี้หกสูงเนาะ
เดี๋ยว
หกสูงเสียหกอยู่ สามต่ำ
สามสี่ห้าสามสอง อันนี้เต็งสาม
เต็งสาม ตอนเด็กเขาก็เต็งสามเนาะ
ไปเปิด กลางหาซีเท่านั้น เจ้ามือ
อืม
นั่นแน่เต็งสามลักษณะ หกสามก็ได้ ดียังเลยคอยยังสัว
10,000แม่นบ่เต็งสามเจ้า
10,000จากนักสองเถื่อกับ20,000
20,000เป็น40,000
เป็น40,000
40,000เจ้าเสีย45,000เจ้าสอบมาอีก5,000พอ
ค่ายัง
เจ็ดแปด
ค่ายังก็อยู่ในใจนี่ล่ะ
เอาก็บอกก่อนตัวสิจ่ายก่อน
เจ้าเอายังสินะไป
ข้อยก็ลืมแน่เนาะ
เอ็ดสองสองสามสี่เจ็ดสิบแปดสิบเก้าห้าสิบ
ง่ายลืมบ่ได้ดอก ข่อยก็สิลืมหั้นแหละข่อยอยากของเจ้าข่อยก็ลืมคือกันล่ะ ข่อยอยากของเจ้าข่อยก็ลืมคือกัน
เจ้า
วันนี้ติ๊กตอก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 
เจ้ากัก หาสี่
15,000 นี่
ติ๊กตอกติ๊กตอก
ตัวไหน15,000
นี่เด้หกสูง15,000
โอ้
เอาใส่ต่ำสอง
เออจื่อได้ยัง
เออ
ได้หกได้45,000ข่อยเสียใน40,000 เจ้าสมมา 5,000เออ
เอาไป 5,000
จั่งซี้ได้ไหม ลืมง่ายโพดเว้ยลืมง่ายก็บ่ต้องยากดอก เสียงนี่เสียงแห้งๆเสียงแห้งๆกับเสียงสี่
ต้องวัดดวงมึงก่อนบ่
เต็งสองบ่ เฮ้ย เอาเปิด
โอ๊ยใส่หาต่ำแต่ หกเอ้าหาต่ำ
มาบาทนี่หาต่ำหาสองนี่อยู่หกสูง
โอเค
เปิด
ได้เด่น เต็งสองป้ายจะมาวัดถือแท้คือบอกไปเอง เต็ง 20,000เลย้
โอ
<laughs> กับสองต่ำเลย
5 6 4เอียว เต็งสองแก้ว2,000บ่
20,000
สองหมื่น
สองต่ำ20,000
เดี๋ยว สองต่ำ
10,000
เต็งสองเท่าไหร่
20,000 ติสองตำ10,000
20,000 สองต่ำ10,000
เท่านั้นแหละ
แค่นั้นเอง20,000ก็ได้ 30,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้
70,000
ต่ำสอง 10,000
สร้างบ่ลงไปอีก
20,000ครบต่ำสอง 10,000 20,000 30,000
40,000โอ้ย
อ่ะ40,000ครบบ่
ครบแล้ว หาเงินกับปวดเอวเอื้อนนี่
เต็งต่ำ สามเอียว
สามเดียว โอ้
เอ้าหกสามเอียวเนาะเฮ็ดจั่งใดซะ
โอ้
คันบ่หกสามเอียวก็หาสามเอียวเท่านั้น
3 4 5แล้วก็กัก5 4 3 4 5
อืม
อันนี้กี่ใบหกใบ
แม่นน่ะ
เป็น16ใบ 1 2 3 4 5 6 16ใบ เอ้า
ผ่าปาก กักห้าต่ำเปิด
ว้า เปิดเมด เต็มเต็มจ้ะ
มาติโตเต็มเต็ม กักหาตำ
นับรวมให้นะ
นับเริ่มเลย นี่40,000ไปเดี๋ยวค่อยซ่อมไปอีก40,000โอ้
นำกับไปนอนอยู่ในถ้วย
26
เออว่ะ26,000มัน26,000มันเท่าไหร่วะ26,000
26,000
สองมันดูกับแสน
หมื่นหนึ่ง
แสนสอง
หมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่งก็ได้
หกสามสิบหก
120,000 120,000 130,000 120,000บวกอีก30,000เป็น150,000 156,000
156,000 บาท
เดี๋ยวซ่อมอันนี้ก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ20,000 30,000 40,000ครบอันนี้กักหาสี่
20,000ก็ได้120,000กับทุนแม่นบ่ แล้วก็อีก
120,000
6,000ก็ได้36,000 156,000 บาท
6,000โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะ6,000
เยสาทะ
นอนรอ
เยสา
สองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ20,000 หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ป่านนี้จะใช้เงินแสน วางไว้ตั้งนานวางแผนไว้
แปดเก้า สิบสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหก
วางแผนไว้ตั้งนานเลย
แปดเก้ายี่สิบ
อืม
40,000หนึ่งสองสาม
วางแผนไว้ตั้งนาน
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ60,000 สองสองสามสี่ห้าหกแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้า แปดเก้ายี่สิบแปด หนึ่งสองสามสี่ห้า แปดเก้าสิบสองสามสี่สิบห้า แปดเก้ายี่สิบ
แสน
สิบ แสนเท่าไหร่
แสน
เอาไป
ยัง160,000โอ้ยัง60,000น่ะ
สี่ห้าหก
โอ้
เก้าสิบ
นอนรอก่อน
สี่สิบห้า แปดเก้ายี่สิบ
156,000
20,000 หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม สองสามสี่ห้าหมื่น
เก้าสิบ สองสามสี่สิบห้า แปดเก้าสิบ40,000
อีก16,000
16,000หายมาละ
6,000 ข่อย6,000ข่อยจ่ายไปเลย
เอามาหมื่นเดียวพอ
อ๋อเหลืออีก 10,000
หนึ่งสอง
ลดให้
แปดเก้าสิบบ่ต้องลดหรอกมันพอดีครบเลยแหละ
อิว ป่านนี้ฉันถึงแล้วจะได้เงินแสน
โอ้มาเต็มเลยว่ะสี่สามสี่ห้า สองเอียว
ฉันเต็งให้นะเต็งห้าให้ 542
เท่าไหร่เนี่ย
11,000
เอามาเต็งหามาตัวมาเต็งต่ำเดี๋ยวเดี๋ยว เอาป่ะเนี่ย เอาอยู่อ่ะ
เอาตัวนี้แหละ
เอาเต็งต่ำ เต็งบ่ให้
หกใบนะ ป้าด
เอามาอีกอยู่
เต็งต่ำมันไม่ได้อยู่ในสายตาเลย
อ่ะอยู่ต่ำสองต่ำเอียวยังละครึ่ง ตัวเต็งเต็งต่ำ
เปิดมีด น่ะ
สองเอียวฮะ หาสองเท่าไหร่
10 ใบ
8 9 10
โอเคอยู่ต่ำสองต่ำเอียว
9 10 11 12 13 14 15 16อ่ะ16,000นะ
อืม
1 2 3
จะเต็งต่ำเนาะ
4 5 6 7 8 9 10
แม่น
แต่ก็อะไรของไผของมัน จะอยากก็เต็งหาเอาไป
อืม
อันนี้40,000 40,000อันนี้11,000เป็น50,000 50,000กับสี่เป็น90,000
อืม
90,000เอาไป
นี่ก็มึง
เดี๋ยวใจ16,000 32,000
อืม
4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 7 8 9 30 31 32
เอาคืนกันนะเงินแสนเนี่ย อีก90,000
120
เจ้าเต็งหา10,000สิบ่เจ๊
1 2 3 4 5 6 7
20,000
ฮะ
8 9 10
สอง
ข้อยก็ เต็งต่ำ
สองของใครของมันแต่ของใครของมัน
สอง เจ้าไปกักหาซีได้เจ้าเสียเด้
อืม
เจ้าเสีย
60,000
เจ้าเสียนะ
ถ้ามีคนเต็งหาจะลงต่ำ
แม่นบัดที่นี้เจ้า
กลางหาซี่ไป
บัดนี้เจ้าขึ้นไปกักหาซี
เออ
เจ้า ได้เหลือแค่20,000
8
จากเจ้าจะได้40,000เจ้าเสีย20,000เจ้าเอ้ยเจ้า เออเจ้าได้แค่ 20,000เดี๋ยวไล่
90,000
คนเต็งหาจะเอาไปเต็งต่ำ
กันซะก่อน เดี๋ยวไล่กันซะก่อน เจ้าเต็งหาข่อยไปเต็งต่ำบัดนี้เจ้าเต็งต่ำไปกักหาสี่ เจ้าเสียนี่
20,000
80,000
8
80,000เจ้าได้ขึ้น80,000เพราะว่าเจ้าเต็งหาได้40,000
นี่ พอได้40,000
40,000แล้วก็นี่อีก 40,000เป็น 80,000
พอเสีย 40,000 ก็เดี๋ยวทุนไฟทุนมัน
เจ้าบ่ได้เจ้าบ่ได้เจ้าหายเลย เนี่ยฟัง เจ้ากักหาไอ้เจ้าเต็งหาบ่20,000เจ้าได้40,000
อืม
บาดเนี่ยข่อยมาลงเนี่ย เจ้าเอาทั้งเบิดเนี่ย40,000ไปกักหาสี่ เจ้าเสีย80,000เนี่ย เจ้าเสีย80,000บาดเนี่ยเจ้าได้นี่ขึ้น40,000แล้วก็ได้นี่40,000เป็น80,000เจ้าบ่ได้หยัง ถูกต้องบ่ ถูกต้องบ่
พอได้10ใบ
เจ้าได้นั่น10ใบเจ้าเสียนี่หมื่นเท่าไหร่16,000 16,000
16,000
16,000แม่น
16,000 16,000มันเป็นเท่าไหร่16,000
32,000 32,000แล้วก็บอกอีก16,000เท่าใดอะ
32,000 38,000 48,000
48,000 48,000ข่อยซ่อมให้อีก2,000เอาจั่งซี้ข่อยให้รางวัลปลอบใจเจ้า2,000ไป ถูกต้องบ่เจ้าได้ทั้งเบิดเฮ้ย12,000นี่หว่าเอาข่อยเพิ่มให้ก็ได้หมื่นหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะเจ้าได้12,000แล้วข่อยให้12,000พอ
ข้อยก็สิได้อีกแล้วมันบ่ถือ บ่หายายข่อยได้
ข่อยว่าสิปลอบใจเจ้า
แต่ว่าที่มาปอบข่อย เงินข่อยได้ราคา เงินข่อยได้สิมาปอบข่อยจ่ายข่อยยังบ่พออยู่
ข่อยว่าสิปลอบใจ2,000
จ่ายข่อยพอเอ้า จ่ายเงินคนบ่พอยังสิมาปลอบใจแต่เอาได้มี
เอามันปลอบใจเด้
เอาเดี๋ยวไปเอา
FC เจรอนนี่ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย
มันถือว่าล่ะ
1 2 3
ให้กัน 48,000กับอีก60,000ถือกันละ แน่ลืมเลยบัดนี้
แทนที่ก็สิได้20,000บ่แม่นบ่
เจ้ายังได้ยัง20,000เอาอะไรมายังดู
ข่อยนี่เต็งนี่
เออ
จะเอาลงต่ำ
เออเต็งหาลงต่ำข่อยก็เสียละ40,000
ข่อยเอาขึ้นมากลางหาสี่ก็ต้องได้20,000ดิ เพราะว่าเต็งหากับอันนี้มันก็ต่ำมันก็คือกัน ข่อยก็มากากข่อยก็ต้องควรได้ติ ข่อยสิบ่ได้มันเป็นไปบ่ได้เด้
เดี๋ยว จ่ายเทื่อละช็อตก็ได้
บ่จ่ายเทื่อละซอสดอกนี่
บ่จ่ายเทื่อละช็อตเดี๋ยว
เต็งต่ำนี่
เอาสิคันเจ้าบ่ยอมเนี่ยข่อยสิจ่ายเทื่อละช็อตให้เด้อ เออเอาสิเอาเบิ่งได้จังมือเด้อหนึ่งสองสามสี่
เต็งต่ำของเจ้าตายจัง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายเทื่อละช็อต หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ก็เอาของเจ้าขึ้นมาซื่อๆนั่นนี่
เจ็ดแปดเก้าสิบ 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20อ่ะเนี่ยเต็งห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20อ่ะข่อยเสียเต็งห้า เอามาเนี่ยเจ้าเต็งเจ้าจ่ายเต็งต่ำข่อยมา80,000สองสี่เอออ่ะจ่ายมา80,000เด้อ เทื่อละช็อตเทื่อละช็อต อ่ะมาเนี่ย
หก
หกเออ แปด
80,000
เอามาเนี่ยกากหาสี่เอาเจ้ามงงเอาไปเขย่าบัดเนี่ย เจ้ามงง
เออข้อยก็ได้ตัวนี้
เพิ่นมา เออแล้วเจ้าได้แม่นอยู่
แต่เงินจะใจมามื้อนึงหั่นล่ะเจ้าขึ้นไป
เออก็เงินเจ้าจ่ายมาบ่หันนี่ล่ะ เงินเจ้าจ่ายมา40,000 หั่นล่ะ
เอาข้าก็ขอไปให้เจ้าเบิดตัวของบ่ได้ขึ้นมา ปกติจะเอาไปเบิดแต่ข้อยบ่ได้ขึ้นมา
เออนั่นล่ะถูกแล้วเอาเทื่อละช็อตนั่นล่ะจังถูกต้องไปเขย่าบัดเนี่ย เพิ่นงง
ก็งงแล้วเนาะข้อยบ่ได้ขึ้นมา
เออแม่นล่ะเจ้าก็ได้เจ้าได้บางหันข่อยเสียเงินตัวนี้
เหลือแต่เจ้าดอก ข้อยเอาลงไปข้อยก็ขึ้นมาข้อยก็พอได้แต่ว่า
เราบ่ได้เอาเงินขึ้นเราเลยบ่ได้
แม่น แม่นแม่นแม่น
ขึ้นบ่ได้ขึ้นขึ้นมาข้อยบ่ได้
ลิ้นลงมาเจ๊ ลิ้นเต็งสี่ สี่ยังไง สี่สอง สี่สอง สี่สองสี่สามสามนั้น เฮ้ย หกหามาอยู่สี่ต่ำ ห้าสอง ห้าสองห้าสองก็มาอยู่สี่ต่ำ เท่าไหร่ จะไป
6,000
เต็งหามากลับหาสี่ เอ้ย ง่ายมาอยู่สี่เบิด
กินฟรี สิกินฟรีไง
คอยกักเด้เจ้าไหลมาบ่
เขาบ่ได้ไล่เจ้ากากบ่
อืม
โอ้ขอรอจะใส่ประตู
เอ้ยเอาดีๆนะ ยามเปิดมา บ่สั่นสี่เด้
เดี๋ยว
มือเจ้าเด้น่ะข่อยเบิ่งกล้องข่อยก็เห็นมือเจ้าเด้
สองสี่ อุ้ย เรียบร้อย
บ่มีจักตัว หายไปเลย
<laughs>
โอ้ยเจ้ามืองาม ก็จังเข้ย่าเป็นตามีบ่มี
โอ ย หนึ่งสองสาม
ที่โต เกลี้ยงเลยเจ้เฮา
เกียงเด้อเกียง
วันทูฟอร์เลยวะ เจ้าเขย่าออกสิเจ้าก็ได้เงินแหละตัวเจ้าเขย่าให้มันออกดูๆตัว
เจ๊
เขย่าแบบนี้ได้เงินเด้
เจ้ามาอีกตาสองอันก็เสีย
ก่อนหน้านี้ที่ข้อยจ่ายเจ้มันออกหยังเหรอให้เจ้ เพิ่นจื่อบ่ได้ดอก
โอ้ ผู้ใดสิไปจำแม่นปานนั้น เนาะ
ที่จ่ายขึ้นไปขึ้นมาไหม
มันออก642
อย่าแม่น
จ่ายขึ้นไปขึ้นมาไหมโอ้หาสองเอียว สองเอียว หาสองเอียว เจ๊ ไปเจ๊
โอ้นี่ดิ52
เอาเลยเอาคอยใหญ่ให้
เอามา
4,000
11
10,000นั่นน่ะ ฟัง จะมือ หาสองนั่นบ่เอา
อืม
นอกนั้นเอาเบิดเลย มาอยู่ต่ำสองต่ำเอียวอย่างละครึ่ง
อืม
กับห้าสี่โหลดโดดลงต่ำเลย
เอามาเต็งหาบัดนี้
แล้วแต่เจ้าเปิด
โอเค
หาสองเอียวมาเต็มๆละ
หาจักตัว นางเอกหาโอ้ยอันคนส ช่วยหาจังตัว
ได้จักตัว
โอ้สี่ตา
โดดลงต่ำ อยู่ต่ำสองต่ำเอี่ยวหาสองบ่เอา
นี่กินนะ เจรอไปเสียหา
นับซะก่อนนับซะก่อน
30,000
30,000 2 4ถือจบเจ้ะ
ที่แรกข่อยลงหยังเหรอ เพิ่นเอาขึ้นไปหาสี่อะ
สามต่ำ
สี่ห้า26 26เป็น13
เพิ่มมาอีก13,000เนาะ
เดี๋ยวยังกากสามต่ำ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ 11 12 13
ข่อยว่ากากหาที ข่อยก็เสียทุนข่อย เนี่ยข่อยก็บ่ได้จ่าย
แม่นบ่
เอ้าไปกากสามต่ำ
ที่แรกวะ
สิกากสองต่ำยัง
ที่แรก ข่อยลงหยังที่แรกข่อยลงไอ้สองต่ำนี่หรือว่าข่อยลงเต็งต่ำ
บ่กากสามต่ำ
เราไม่ได้เล่นสาม
บ่กักสามต่ำเนี่ยข่อยบ่มีสาม
เออเราไม่ได้เล่นสามเลย
บ่กากข้าสากสองต่ำ
เนี่ยข่อยลงสองเอี่ยวเนี่ยคันบ่กักสองเอี่ยวข่อยเต็งต่ำ
บ่ได้เต็งต่ำ
บ่ได้เต็งต่ำก็กักสองเอี่ยวคันวางซั่นข่อยก็ได้30,000
บ่แม่นเอากากสองต่ำดิ
กักสองเอี่ยวแหล้วข่อยต้นสองเอี่ยว
เจ้า
มี สองอย่างคือว่าข่อยกักสองเอี่ยวกับเต็งต่ำส่ำนั้นคันข่อยบ่ได้กักสองเอี่ยวข่อยก็เต็งต่ำ
กากสองเดียวเนี่ย บ่ได้เต็งต่ำ
กักสองเอี่ยวเจ้าก็จ่ายมา30,000
เขากากหาสี่
กักหาสี่ข่อยโดด มองหัน เจ้าไหลไปเต็งห้า
แล้วไปเต็งหารเขารู้เจ้าหัวเขาดอกมา
อาจจะ
จ่ายทีละช็อตก็ได้
เขาจ่ายจะ30,000โอ้
30,000
จากมือที่แรกเอาไป
30,000ที่แรกเนาะ อ่ะ 30,000ที่แรกเอานี่
จากหาสี่แล้วมันจะตำมันตำเอาเต็งหารุด
เอานี่ เอานี่ข่อยตีขึ้นไปหาสี่ จบแล้วช็อตนี้
ได้เต็งตำ
อ่ะจ่ายเต็งต่ำมาบัดนี้60,000
นี่30,000ละ
30,000แล้วนี่ สี่ ห้า โอเค
บ่แม่นเอากากสามต่ำที่บางส่วนสอง
เราไม่ได้เรียนสาม
มันมีสองต่ำนี่กับเต็งต่ำเท่านั้นที่ข่อยสิลง
เดี๋ยวไป
เออคันข่อยบ่ลงกักสองต่ำนี่ข่อยก็เต็งต่ำ
กระเต็งตำ
เออเจ้าสิได้เจ้าสิเสียหน่อยหรือเสียหลายเท่านั้น
ตัวเดียว
บ่มีดอกสามต่ำอ่ะบ่เคยกักเลย
เราไม่ได้เรียนตำเออเราไม่ได้เรียนสาม
เออข่อยโต๊ดสองเอี่ยวเลยเต็มเต็มเลย เปิดบังหัน
เมื่อกี้เพิ่นว่างแค่สีเอียวแล้วเพิ่นเอาออก
เออ บางทีเอลดีโอ แบบนี้ว่ะ
เฮ้ยหาสองมา
ยังไม่ทันได้บ้างอยู่กำลังคิดเสียหกซะดีกว่า
หาสี่หาหกมา เข้าพันนะ
เงินเจ้านะ
สี่ อ่ะ ไปเปิด
ตีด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 โอ้โห4 5 6คือมาเป็น4 5 6ว่ะ3 4 5 4 5 6โอ้
เกาหลีส่งให้ ของเจ
เจ๋
นี่ของเพลงหมดบ่
ของเจ๋นี่
นี่ของเจของเจของเจเบิดละ
นี่ของเจ๋มัน
อ๋อนี่จะแบ่งใส่4,000 ก่อน
นั่นแหละหาสี่ของเขา4,000
เจ็ด อันนี้20,000
อันนี้ 20,000
สามสี่ห้า 55,000
55,000อันนี้ก็แม่น
เอาไปก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าห้า ฝากไปก่อน50,000 สองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า 14 15 16 17 18 19 20
อ่ะไปอันนี้สี่ห้าหก
20,000 10,000ของภายในของเจ๊เบิดบ่
ของเจ๋ของ
ของข่อย 20,000ข่อยได้30,000เอามาให้ข่อยด้วย
เจ้าเฮ็ดหยัง
ข่อยเฮ็ดนี่แหละอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ
กักสีต่ำ
เออได้30,000เอามาเบิดด้วย
สองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ21
เออ
22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 4 5 6 7 8 9 50อันนี้50,000แรก
50,000เด้
หนึ่งสองสาม
คันเพิ่นบ่ลงข่อยก็สิลงหาสี่อะ
แปดเก้าสิบ 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 7 28 29 20กัก 20,000ได้30,000หนึ่ง
ข่อยเห็นเพิ่นลงข่อยก็เลยบ่ อันนี้ ข่อยก็เลยกักใกล้ๆกันไว้
โอเค
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนี่กัก10,000พร้อมอีก5,000 3 4 5คุณเอาขึ้นไปแล้ว
เรียบร้อยแล้วเนาะ
ไปแล้ว
โอ้
ปาดเจ้เพิ่นคือแม่นแท้วะ
โอ้เมื่อก่อน เมื่อสลับหอง
เออ พอเมื่อได้แล้วเจ้ แม่นปานนี้